สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูก ขอนำเสนอ Honda Civic 4Door ปี 1995 นะครับ เครื่องยนต์ D15B ใช้น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สครับคันนี้ เกียร์ออโต้ครับขับสบายเปลี่ยนนุ่มปกติ เป็นรถคนแก่ใช้ครับ ใช้น้อยดูแลดี พร้อมใช้ครับ สีสันพอใช้ได้ ไม่เคยมีชนใดๆครับ ล้อแม็กขอบ 15 ยางใหม่4เส้นเพิ่งเปลี่ยนครับ ช่วงล่างทำมาใหม่ทั้งหมดเลยเกือบหมื่น มีใบเสร็จครับ ดิสเบรก4ล้อ สปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรก ภายในเดิมๆสะอาดครับ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกกุญแจ2ดอกครบพวงมาลัย power เครื่องเสียงไพโอเนียอย่างดี แอร์หนาวมากๆ ติดฟิล์ม 3M รอบคันครับ น้ำมันถ่ายมาใหม่หมดแล้วครับ หม้อน้ำเบิกใหม่ ความร้อนปกติ ภาษีหมดกลางปีหน้านะครับ เล่มเอกสารทะเบียนพร้อมครับ ดูรถได้ที่บางบอนกรุงเทพมหานครครับ ท่านที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามไปหาเจ้าของได้โดยตรงเลยนะครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปนี้แล้วนะครับ